วันนี้พบกับแชงรถซิ่งนครสวรรค์แชงรถซิ่งนครสวรรค์ครับ
อ่า อ่า
อ่าวันนี้มาเจอกับวีโก้สามจุดศูนย์
ไหน
นี่
เครื่องสามพันใช่ไหม
เครื่อง สามพัน ครับอ่าวีโก้
อุ้ย
สามจุดศูนย์ สี่ประตูอ่ะผมจัดให้เลยจัดตรง
โอ้ จัดทรงจัดทรงมาด้วยเนี่ยจัดทรงมาด้วย
จัดตรงมาด้วยคันนี้ ก็มีหมกมีหมกหน่อย
อ่า
อ่ะคันนี้ก็คือ มีอ่าทำเต็ดหลังนะครับเต็ดร้อยอ่าสำหรับวัยรุ่นเลยแต่ว่าขับได้ปกตินะครับผม
อ่าเจ็ดร้อย เฮ้ยอันนี้ไฟตัดหมอกไม่มีเนี่ยเดี๋ยวหาให้ใช่ไหม
นี้อ่ะ ไม่มีข้างนึงเดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าซื้อเดี๋ยวผมจัดการให้ครับผม
อ่าอ่า
อ่ะ
ให้ดูก่อนเลยได้มา
ก็คันนี้ดูดูสภาพโดย
คือเราได้มาแบบนี้เราให้ดูแบบนี้ไปเลย
รวมก่อน อ่ะเรียวๆเลยให้ดูเลยว่าสภาพเป็นยังไงก็อันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับเป็น Prerunner เป็นตัวยกสูงแท้แต่ว่าแค่ว่าจัดทรงยีราฟแคะไม่มีกระได
อ่าอีรับแค่
อ่าเป็นตัวยกสูงแท้ครับ
อ่า
ช่วงล่างเซ็ตมาแล้วครับระบบช่วงล่างเซ็ตมาให้แล้ว นึบนึบโคตรนึบ
สวยๆเลยเนี่ยเนาะ
พร้อมซิ่ง
สวยๆเลยเนี่ย
วัยรุ่นเอาไปได้เลยวัยรุ่นอ่าไม่ว่าจะเป็นโรงงานอะไรแล้วแต่สำหรับวัยรุ่นนะคันนี้โดยเฉพาะแนะนำเลยสี่ประตู
<laughs> อืม สวยว่ะไม่มีรอยเลยเนี่ยเนาะมีตำหนิเนี่ยมีตำหนิฝาท้ายอยู่หน่อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เลี่ยมๆเลยสี นิดหน่อยครับตำหนิ
เนี่ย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  นี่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 เพื่อนเพื่อนนี่ครับพี่พี่
อ่ามีนิดหน่อยตำหนินิดหน่อย
นี่
คันนี้นี่สวยๆเลยเลี่ยมๆเลยก็เป็นสี่ประตูนะ
ไหน
ก็ภายในก็สะอาดนี่
โอ้ยภายในหนังเอ้ยมีจอด้วยเนี่ย
มีจออ่ะมีจอที่
มี ยู เอสบี
อ่าพวงมาลัยแต่ง
เอกสารพร้อมโอนใช่ไหมเนี่ย
เอกสารครบโอนครับก็เดี๋ยวนะ
เอกสารพร้อมโอนใช่ปะ
เอกสาร เอกสารคือ ยันไม่รู้กี่ปีนะ
ฮะ เดี๋ยวนะมันมันยัง
ภาษีกี่ปีเนี่ย
เดี๋ยวมันเพิ่งหกหกเองนะปีหกเจ็ดหกแปดเฮ้ยสองปี
อ่ะ ผมให้ไปเลย
ปีกว่า
ผมให้ไปเลย
โอ้โหจะใช้ยาวๆเลยนะ
ก็อันนี้
นี่ครับเพื่อนๆดู
นี่ อ่ะภายในดูนะครับเบาะเบอร์อะไรก็ ใช้ได้สะอาดครับ
อ่ะ ขอดูห้องเครื่องหน่อย
อ่ะห้องเครื่อง
พวงมาลัยซิ่งนะ
พวงมาลัยซิ่งอ่า
เออ ปีศูนย์เจ็ดใช่ปะ
อ่าใช่ครับผมเป็นอ่าวีโก้ศูนย์เจ็ดเครื่องสามพัน
ศูนย์เจ็ดเครื่องสามพัน นี่นี่ครับ
นี่โคซิ่งคันนี้นี่มีอินเตอร์ ก
นี่
็
ฝาแดงนะครับฝาแดงนะครับนี่
อ่าเป็นฝาแดงอันนี้เป็นอ่ามาจากมาอยู่แล้วนี่
โดยรวมสวยนะเนี่ยเนาะทำไปเล่นไป
โดยรวมสวยก็ แม็กยางคือสภาพใหม่นี่
สวยเลยโอเค
ถือไปพร้อมใช้เลย
ขอขอฟังเสียงเครื่องหน่อยครับ
อ่ะแล้วผมสตาร์ท เครื่องนิ่มเลย
โอเคเสียงเครื่องคือปกตินะ
โอเคโอเคครับผม
โอเคดับเลย มาในเมื่อเราชมรอบคันและฟังเสียงเครื่องยนต์แล้ว
อ่ะในเมื่อชมรอบคันแล้วต่อไปราคา
ขอราคาแบบจังๆเลย
ราคาแบบเอาแบบว่าไม่มีที่อื่นมี
อ่ะมา
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
อุ้ยไม่ถึงสองแสนนะเพื่อนๆสี่ประตูนะ
ไม่ถึงสองแสนสี่ประตู
ตัวยกสูงเนี่ยนะ
สามจุดศูนย์อ่ะ
Prerunner อ่ะ
ใครจะไปใช้งานไปซิ่งก็ได้
ไม่ถึงสองแสน อ่ะ เอางี้เราจัดโปรเลย
ได้หมด
ถ้าเพื่อนๆมาจาก YouTube โอนให้ฟรี
โอนให้ฟรีแถมน้ำมันเต็มถังอ่ะ
อ่าแถมน้ำมันเต็มถังด้วย
อ่ะโอนให้ฟรีแถมน้ำมันเต็มถังไป
ขอถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกได้ไหมน้ำมันเครื่องเป็นกอง
น้ำมันเครื่องได้ครับผมอ่ะจัดให้สำหรับลูกค้า
อ่าจัดไป
YouTube สำหรับลูกค้า
โอ้โห
YouTube นะครับก็ใครที่โทรมานะครับหาผมหรือติดต่อมาทางช่องทาง
อ่าอ่า อ่า อ่า
YouTube
อ่า
ก็คือสำหรับวีโก้นะครับ
อืม
จัดไปได้เลยก็คือต้องบอกนะครับว่ามาจาก YouTube ติดตามแล้วด้วยอ่าถึงผมจะให้โปรโมชั่นนี้
อ่า โอ้โห
ก็แบบรถสวยๆเลยสภาพนี้
โอ้ยนี่นี่บุบนี่บุบนี่บุบนี่
ในราคา อ่ามีนิดหน่อยครับผม
นี่ ตามการใช้งานนะตามการใช้งานนะ
เนาะ ตามการใช้งานครับผม
โอเค วันนี้ไปก่อนนะ
โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ